ดูมือซ้ายหรือดูมือขวาคำตอบก็คือทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ให้ดูมือที่ถนัดเป็นมือปัจจุบันที่จะก่อให้เกิดอนาคตค่ะ ส่วนมือที่ไม่ถนัดนะคะ ก็คือมือที่เกิดจากกรรมเก่าสิ่งเก่าๆที่ติดตัวมาพฤติกรรมเก่าๆที่ติดตัวมา แล้วคุณก็จะเห็นว่าหลายๆ คนมีมือสองข้างลายมือสองข้างที่ไม่เหมือนกัน คนที่มีลายมือสองข้างไม่เหมือนกันรวมถึงรูปฝ่ามือสองข้างที่ไม่เหมือนกันด้วย นั่นหมายความว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ
ในคลิปวิดีโอนี้แม่มดจะยกตัวอย่างเส้นที่มีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตมาปัจจุบันโดยเน้นเป็นเรื่องของเส้นสมองเป็นหลักนะคะ จุดเริ่มต้นของเส้นสมองนะคะ เริ่มที่บริเวณใต้นิ้วชี้หรือเนินพฤหัสนะคะ ลากผ่านกลางฝ่ามือค่ะ ก็ดูง่ายๆก็คือเส้นเส้นกลางฝ่ามือค่ะ คราวนี้จุดสิ้นสุดของเส้นสมองเนี่ยจะไปจบที่บริเวณไหนหรือเนินใดเนี่ยอันนี้เราจะต้องไปดูความหมายในเนินต่างๆบนฝ่ามือค่ะตัวอย่างแรกเป็นลายมือของนักธุรกิจหญิงที่ถนัดมือขวานะคะ ซึ่งดูจากมือซ้ายแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเส้นสมองเขาเนี่ยเกิดชิดติดกับเส้นชีวิต เส้นชีวิตก็คือเส้นที่อยู่ติดกับเนินนิ้วโป้งนะคะ การที่มีเส้นสมองอยู่ติดกับเส้นชีวิตเนี่ยหมายถึงบุคคลคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่คิดอ่านสิ่งใดก็แล้วแต่ก็จะมีความรอบคอบไม่ค่อยจะกล้าหรือบ้าบิ่นมากสักเท่าไหร่นะคะ แล้วพอเราไปดูมือขวาปุ๊บเห็นไหมคะว่าเส้นสมองเนี่ยจุดเริ่มต้นของเส้นสมองสูงขึ้นขึ้นไปอยู่ตรงบริเวณใต้นิ้วชี้นะคะ เนินพฤหัสหมายความว่าบุคคลผู้นี้ค่ะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมมาก แต่ในมือนี้นะคะเป็นเส้นสมองที่สวยงามเส้นใจสวยงามเส้นชีวิตก็ถือว่าสวยงามเป็นบุคคลที่มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดเฉียบขาดและมีผลดีต่อธุรกิจของเขานะคะ และมือถัดไปเป็นตัวอย่างของมือผู้หญิงที่ถนัดด้านขวานะคะ แล้วก็ประกอบธุรกิจส่วนตัว เส้นสมองก็จะอยู่สูงกว่าเส้นชีวิตค่อนข้างมากบ่งบอกถึงคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ในอดีตเคยประสบความสำเร็จในชีวิต มีความโดดเด่นในชีวิต แต่เนื่องมาจากเกิดเหตุการณ์ที่มีความผิดพลาดในการลงทุนธุรกิจข้างขวาคือเป็นมือที่ถนัดนะคะ ได้เรียนรู้ว่าชีวิตบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องเร่งรีบรีบร้อนหรือกล้าได้กล้าเสียมากเกินไปทำให้มีความคิดเกิดขึ้นใหม่คือต้องรอบคอบมากขึ้น โดยเราจะดูได้จากมือขวานะคะ เห็นไหมคะว่ามือขวาเนี่ยนะคะเส้นสมองนะคะ จุดเริ่มต้นของเส้นสมองอยู่ชิดติดกับเส้นชีวิตมากกว่าเดิม นั่นหมายความว่าเขามีความคิดที่รอบคอบมากขึ้น คิดช้าลงตัดสินใจช้าลงสำหรับคนที่สังเกตในมือตัวเองแล้วเห็นว่ามือซ้ายและมือขวาเนี่ยไม่เหมือนกันหรือมีเส้นสมองที่แตกต่างไปจากนี้นะคะ ลองคอมเมนต์ไว้นะคะแล้วเดี๋ยวแม่มดจะได้รวบรวมทำวิดีโอไว้อีกนะคะ